สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับที่ดินสวยบายแต้วค่ะ คลิปนี้แต้วจะพาไปที่จังหวัดปราจีนค่ะ ใกล้เขาใหญ่นิดเดียวนะคะ ฝั่งเนินหอมค่ะ พาไปชมสวนทุเรียนพื้นที่ 4 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวาค่ะ ปลูกมาแล้วประมาณ 5 ปีให้ผลผลิตแล้วด้วย ไปเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ใกล้ทางขึ้นเขาใหญ่นะคะ คลิปนี้จะอยู่ที่จังหวัดปราจีนค่ะ แต้วพามาดูสวนทุเรียนนะคะ 4 ไร่ 1 งาน ซึ่งอายุสวนทุเรียนนะคะประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ ให้ผลผลิตแล้วด้วย ราคาต่อไร่1,500,000 บาทค่ะ ราคายังต่อรองได้อีกนะคะ ทางนี้คือทางเข้า แปลงนี้แต้วขอลูกค้าที่เข้าใจทางเข้านิดนึงนะคะ ทางเข้าจะแคบ แล้วก็อาจจะมีบางจุดบางส่วนที่ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะคะ แต่ว่าเป็นทางสาธารณะค่ะ เข้ามานะคะประมาณ 1 กิโล จากถนนเส้นออกไปเขาใหญ่เลยค่ะ เข้ามาก็จะเป็นคอนกรีต แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นถนนดินนะคะ แปลงนี้ทางเข้าอาจจะลำบากนิดนึง ขอลูกค้าที่เข้าใจทางเข้าค่ะ แต่เมื่อไปถึงสวนแล้วบอกเลยว่าสวยมาก เจ้าของดูแลอย่างดีค่ะ ต้นทุเรียนสวยมากๆ ระหว่างทางไปนะคะ ก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ ระหว่างทางที่ก่อนจะถึงแปลงสวนทุเรียนเรานะคะ ก็มีชาวบ้านปลูกสวนอยู่นะคะ ตรงนี้ซ้ายมือที่เห็นก็จะเป็นสวนชะอมค่ะ วิวเขาก็เห็นชัดเจนสวยมากๆ ไฟฟ้าถึงแปลงนะคะ ระบบน้ำต่างๆ เจ้าของก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาถึงกันแล้วค่ะสวนทุเรียน4ไร่1งานค่ะ ราคาไร่ละ 1,500,000 บาทค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในกันเลยค่ะ
สวนทุเรียนแปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มีปลูกทุเรียนประมาณ 120-150 ต้นค่ะ ปลูกมาแล้วประมาณ 5 ปี ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิตค่ะ ผลผลิตที่เก็บได้เจ้าของบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 500-700 กิโลกรัมค่ะสำหรับปีแรกนะคะ ในวันที่แต้วไปถ่ายทำค่ะ เจ้าของกำลังติดตั้งระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติให้กับต้นทุเรียนเลยค่ะ เจ้าของดูแลอย่างดี ปลูกอย่างเป็นระเบียบค่ะ ระยะห่างในการปลูกต้นทุเรียนแต่ละต้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรค่ะ ต้นทุเรียนเท่ากันเกือบทุกต้นเลยนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสวนทุเรียนแปลงนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ ราคาต่อไร่นะคะ 1,500,000 บาทค่ะ มีทั้งหมด 4 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวา แต่เจ้าของนะคะบอกลดราคามานะคะสำหรับพื้นที่แปลงนี้ขายในราคา 5,500,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกทุกค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าไม่มีต่อรองแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าของลดให้ประมาณ 5-6 แสนเลยค่ะ รูปแปลงสวนทุเรียนแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ด้านหน้ากว้างประมาณ 95 เมตร ด้านหลังกว้างประมาณ 37 เมตร ด้านข้างทั้งสองด้านลึกประมาณ 153 และ 93 เมตรค่ะ การเดินทางเข้าแปลงที่ดินแปลงนี้จะเข้ามาจากถนนทางหลวงหมายเลข 3077 เลี้ยวเข้าซอยมาประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งแต้วก็ทำคลิปให้ดูแล้วตอนต้นคลิปที่แต้วเดินทางเข้ามานะคะ ห่างจากแยกนเรศวรปราจีนบุรีประมาณ 4 กิโลเมตร ห่างจากเมืองปราจีนบุรี 15 กิโลเมตร เมืองนครนายก 29 กิโลเมตร ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 97 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากด่านเก็บเงินเนินหอมนะคะ ขึ้นเขาใหญ่ประมาณ 19 กิโลเมตรค่ะ ภายในพื้นที่ 4 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวานี้นะคะ เจ้าของได้ปลูกไผ่ตรงไว้ด้วยค่ะ มีพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ค่ะ ซึ่งก็มีผลผลิตแล้วสามารถเก็บหน่อขายได้ด้วยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสวนทุเรียนแปลงนี้ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดชมกับแต้วเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ เบอร์ของแต้วเบอร์นี้นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ค่ะ ใครที่ซื้อสวนทุเรียนแห่งนี้ไปได้เป็นเจ้าของใหม่นะคะ ไม่เกิน 5 ปีได้ทุนคืนแน่นอนค่ะ เพราะว่าทุเรียนให้ผลผลิตแล้วด้วยค่ะ ด่วนๆเลยนะคะสำหรับสวนทุเรียนแปลงนี้ค่ะ พื้นที่ 4 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวา ท่านเจ้าของขายยกแปลงนะคะ 5,500,000 บาทค่ะ สนใจนัดชมกับแต้วได้เลยค่ะ